โอเคทุกคนวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox ก็ไม่ได้มีชื่อว่า Marvel Omega วันนี้เราจะมาเล่น Marvel Omega กันทุกคนนะมากับบันนี่แล้วก็น้อง wanda เลยถ้าได้ FC หน่อยได้ไหมจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
เย่ วันนี้มาเล่นกันกับน้องๆกันนะทุกคนนะวันนี้จะมาเล่นอันนั้นนะทุกคนนะสุ่มตัวละครว่าเราจะเล่นตัวอะไรซึ่งเราเลือกไว้แล้ว <laughs> งงไหม
แต่ฉันไม่ได้เล่นนานแล้วอ่ะ
ฉันจะเล่น Invisible Woman Susan เพราะตอนนี้
โอ้ย
Susan กำลังมาแรงเลยนะ Susan น่ะเป็นคนจริงนะ
โอ้ Susan โดนตีโอ้ อุ้ยน่ารำคาญมากเลย
ว้ายอุ๊ย
Susan อะ Susan อยู่ไหนวะ
อ่า
โอ้ย
I'm Storm
มันเนี่ย
อุ้ยตาย sorry
I more it want it all อันนี้ฉันเอง
sorry sorry ไหนโอเคจะเล่นอันนี้นะจะเล่นกระดาจะเล่นกระดา
อันนี้ฉันดี
โอ้ยหนูเอง
นะ
โอ๊ย
หนูเอง
มีเคสเหรอใครทำ
เอาอันนั้นวันเดอร์ โอ๊ย
วิเคต
โอ๊ย
วิเคตเหรอ เออ
โอ้ยมีเคสมา
Fear my power.
มันอะไรวะ
ปัง you bitch
Sorry, but I'm good.
no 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 หนูได้อาบิโตฮะ
Oh good ฮ่า โอ๊ย
มานี่เนาะ
แกดูหัวฉันดิ
Fear my fear my โอ้
เฮ้ย
แกมัน
มองไม่เห็นอะไรเลย เฮ้ย เฮ้ยอย่า
โอ้ตองทำไมเป็นไร อะไรเหรอ
ไอ้ควาย
skill อะไรบ้างเนี่ย
โอ้โห
you bitch <laughs> you bitch ตาไม่ดีอย่างนี้แหละว่ามันได้เป็นอะไรไม่รู้ อ๋อ
โอ๊ย
สุสั่งรอบแล้วคนสุสั่ง
แกช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
ตรงไหน
อืม
ตรงไหนตะเกียบข้องอยู่นะ
ตรงที่เดิมอ่ะช่วยด้วย
ฉันมาแล้วใครทำ
อีซูชา
ไหนวะ นี่ปะ
นั่นแหละนั่นแหละเออเออที่มันบินอยู่นั่นน่ะ
เฮ้ยโอ้โอ้โอ้กูอันนี้กูสุสั่งอะ
เฮ้อ
เฮ้
เฮ้อ
ยตาไม่ดีโดนไม่โดนเลยเฮียเฮ้ย โอ้ ยูปิช โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยสะโดนฉีดดิปุ
Feels so good.
โดนค่ะ
โอ้ยไม่โดน
หืม
โอ้ย
เฮ้อ
ชนแม่งเลย
ว้าย
โอ้ย
อันนี้ก็ผิด
อืมอันนี้คือ
โอ้ย
อืม
ว้า แกฉันก็โดนตัวเองอะ โอ้ย อีปื้กูตัว
โอ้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 
แก skill มันมีอะไรบ้างเนี่ย
อืม
ลืมแล้วไปเดินอากาธาดีกว่า
โอ้ยช่วยด้วยฉันโดนลุม ฉันโดนลุมสกรรมสกรรมสดำบาดำ
โอ้โห โอ้ยแคท
อากาธาลูกแม่
นางวีแคท
เฮ้ย
นางแคทแมว ทำร้าย
เฮ้ย
เฮ้ย
มาหาป้าสิจ้าลูก
เอาสิมึงเอาสิ กูโดนมา
มาหา
มึงเอาสิ
ป้าสิจ๊ะ
โอ้ย
อืมโดนโดน
อีปึกกูตัว โอ้ย
มาหาป้าสิจ๊ะลูกมาหาป้าสิจ๊ะมาหาป้าสิจ๊ะ
แกสะ
อ้า
โดนซูซังตัวปลอมอ่ะสะโดน Susan ตัวปลอมฆ่าเอ้ยไม่ฆ่าสิ
โอ้ annoying เลย
โอ๊ย โอ๊ยอี Susan ท่าเรือ
โอ้ย
โอ๊ย
ก็ลองดู
แกฉันไม่ได้เล่นนานเล่นยังไงวะ
มึงก็ลองดู
แกฉันกับโดน Susan ฆ่า Susan ตัวปลอมอยู่ไหน
โอ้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  ท่าเรือ แล้วฉันมาเกิดที่เดิมอ่ะไอ้ที่ว่าเราเจอกันอ่ะ
ท่าเรือตรง อ๋อฉันมาแล้ว
อากาท่านะ
เว้ยอีนี่ไอ้นี่ไอ้ Susan ตัวปลอมแหละ Susan ตัวปลอม
How dare you เฮ้อ
อ๋อนี้จะอันนี้เปิดเหรอ
Susan
เมเด เวนเดียมูอินแบโด
Susan ตัวปลอม
โอ้
เออ
Fear my power.
อ๋อ ยังไม่เตะ โอ้ยยังไม่เตะเฮ้ย
Is that hurt?
กูรอกินฟรีนั่นแหละกินเจ
อ๋อ
พวกมึงในบอลตบมันตัวต่อตัวนะเอาตีนไปก่อนเนาะ วันนี้เอาตีนเกดี้มันมั่นนะแก
โอ๊ย โอ๊ย
ยิงกูทำไมวะ เอาไม่โดนนะ
น่าเกลียดมาก
เออมึงก็โดนเนาะยีกัปตัน
เล่นยังไงวะ
เอออเมริกีนี่อเมริกีนี่เหรออเมริกีเหรอ
โอ้โห
อเมริกีเหรอ
โอ้โหดีแรงจังเลย
เอาอุ้ยอเมริโอ้ย โอ้ย อีปึก กูตัว ยูฟิช
เล่นจีนเกรมา อ้าย
มันนี่มันดิเนี่ย
มีเล่นก็ถึง
กัปตันเนี่ยเอามันดิ โอ้บีบคอหอยมันนี้ เฮ้ยวอนตบละ
มีอะไรไม่รู้
อ๋อไม่มีหรอกค่ะพี่ เออสวยแกเอามาดิ
โอ้ยพี่จ๋าทำไรอ่ะ
ยูฟิช
โอ้ยพี่จ๋า
โอ้ยยิง
โอ้ยโอ้ย
ยิงผิดคน
เจ็บนะโว้ย เงา
โอ้ย มือเฮ้ย เออ
ตายลูกเอา
เฮ้ยนี่มันจินตัวปลอมนี่นะ
นี่มันมาดากัสการ์
โอ้โอ้โอ้สวัสดีจ้า
รู้จัก
โอ้ยมาที่ฉัน
เราไปป้าสิหลาน หลานรัก ทำไรลูก
โอ้ยกลับมาเล่น Marvel Omega นี่ก็มันอยู่นะว่าไม่ได้
ใช่ โอ้ยโดนผลัก
มันนี่อ่ะ
ติ้ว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 
ติ้ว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 
เลิกติ้วได้แล้วเอโอ
ฮะพวกกระเทยตีอะไรกันนักหนากลับไปนอนเถอะ
โอ้ยโดนได้ไงวะ
โอ้ยแตกแล้ว มึงทำกูเหรอฮะโอ้ยปั่นทำไมวะ
เฮ้ย
มานี่กูเอง เอานี่นิวเคนเนี่ยวิเคนเนี่ยมึงเอามาดิ โดนเนาะ โอ้ตายแน่ๆเลยบันนี้อ่ะ
เราดูสอบ ที่ไหนกันนะ
อยู่ตรงโบสถ์สี่แหบ
เดี๋ยวหนูเล่นตัวที่มหัศจรรย์ที่สุด
สุสังตอนนี้สุสังติงขออันหนึ่งคนนะอยู่ข้างบนนะเฮ้ย มาบูไฮ <laughs> พวกกระเทยตีอะไรกันนักหนากลับไปนอนเถอะ
สวัสดีค่ะ
อ๋อดีจ้า
ระวังหลังนะ
ค่ะ
เฮ้ย
โอ้ยสิ
แกแล้วทำไมฉันใช้อันนี้ไม่ได้อ่ะใช้หินอ๋อมันต้องลงก่อนเหรอ
ที่เป็นเน็ตเล่นด้วย
ตอนนี้มันเถื่อนจังวะ
ตรงนี้แหละ
วอนตบนะวอนตบ เฮ้ย
นี่นะ
เอามาดิเอามาดิฮะ ฮะฮะ
โอ้ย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 ลบปราณ
เฮ้ย
อืม
เฮ้ยโอ้ยโดนโอ้ย
ตีไหม
อีอ้วง อีอ้วง
โอ้กำลังเผาปิดเราอะ
โอ้ย
อีอ้วง
โอ้
เอออีอ้วง
โอ้ยทำไมต้องลุกขึ้นคะ
เฮ้ยเป็นไรวะอี
โหเจ็บมาก
อาซอ Storm มันเป็นไร ไหนอาซอ Storm ไปไหนแล้ว นี่อาซอ Storm อาซอ
โอ้ย
โดนเลยมึงละซอสตอมละ
ว้า
เออไอ้เหี้ยกูทับเลยนี่แน่ ไว้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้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 แต่โอ้โอ้โอ้ทั้งลมทั้งไฟเลยอีห่า
<laughs> ลมดิน มันเป็นอะไรวะ ตายไปอีควาย
โอ้โอ้
ฉันผัวแกนะเว้ยฉันเมียกันนะเว้ย
เอา <laughs> เอาไงล่ะทีเนี้ย เอามาดิวันนะอีนั่นอะ เธอจะมาช่วยแล้วจ้ะเป็นไรไหม สอรี่ผิดคน
โอ้ยทำไมมีระเบิดมาวะ
โอ้ยอีจีน
โอ้เป็นไรวะ
อยู่ไหนกันนะ โรงพยาบาล
โอ้ยหืมสู้เหรอสู้เหรอสู้เหรอจะสู้ฉันเหรอ
เป็นไรทำกูทำไม
เฮ้ยสู้เหรอสู้กันนะสู้ไหม
โอ้ เฮ้ยของก้อน
เออ บายบิช
โอ้ยก็เหลือหนึ่งเหรอ
อยู่ไหนกันนะ
ตายเลยนั่นนบอลตบแน่ไปไม่รอดเลย อ๋อไม่มีหรอกค่ะหนูชอบอยู่คนเดียวค่ะ
พี่อยู่ไหนกัน
ไม่รู้อ่ะ
โอ้ย พอเหอะ ว่าอีนี้นะ
เฮ้ย เฮ้ย
เอาอะได้เหรอ
เฮ้ย
จีนจีนจีน
เราจะโดนลุมสกรรม I'm a survivor
เฮ้ย
เออเอามาดิเอามาดิมาดิ
ใครรุม
ขึ้นมานี้ดีกว่า
อยู่ไหนอ่ะอุ้ยเจเจเจจอยเหรอ
ใครรุม ใครรุมบ้าง
อะไรลุง
ใครรุมบ้าง
อ๋อคิดว่าใครลุมป้ากูจะได้แล้ว เอ้ยไม่โดนเลยสักตัวหนึ่งเออ โอ้ตาย
เฮ้ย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 
โอ้ยมาได้ดีกว่า เฮ้ยเหี้ยโอ้ sorry เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
เออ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 
โอ้
ไหนกันนะ
That hurt.
โอ้ย
ที่โรงพยาบาล
อีกระตอม
แล้วโรงพยาบาลอยู่ที่ไหน
ไม่เลย
อีกระตอมไม่ไหนวะอีกระตอมอ่ะ
อืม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 
สูงสินะมึง ไปแต่ที่สูงเลยตัวมึงไม่สูงอะนะ Hi bitch เอากลัวอะไรอ่ะ
ตอนนี้ฮอสพิทอล
ต่อยเลย
ใครมันมาแอบอะไรตรงนี้
สู้เหรอสู้เหรอเอากระทาสู้เหรอ โอ้ย
โอ้ย
เอาผิดคน
เฮ้ยเธอลอง Storm
อันนั้น ที่สุด
อยู่ไหนกันวะ
อยู่โรงพยาบาลจ้า
โรงพยาบาลค่ะ
เราอยู่คนละภพกันหรือเปล่า
อาเต็ม
วิ
โอ้ ไอเซ็กเฮ้
โอ้ย
เฮ้ยระวังทอปัง
อืม ไอ้นก นกนี่นะ
ยกอีแก่
อ๋อ นก
โอ้ยบันนี้ลองนะ
ก็คือสิ่งนั้น
อีจริงคือโอ้ย
อีนกกระเทยในเจเจเนี่ย
อ๋อ
ตลาดเจเจเนี่ย
โอ้ยเนาะ
โอ้ย skill น่าสงสาร
โอ้ย
นี่ยูบิชไม่โดนอ่ะ
นะ
คนหนึ่งแหวฮะ
ไม่ทำร้ายฉันอีจีนเก มึงกล้าดีกูเด้อ
โอ้ย ฉันโดนอากาท่าสองคนลุม โอ้ยจะหนีก็หนีไม่ได้แต่
ควายโดนด้วย โอ๊ยมึง โอ๊ยมันหนีไปได้อ่ะมันใช้ skill พลิกอะไรวะ
มีคนชื่ออาเซียนาการเด
<laughs>
คือหน้าการเดียว
โอ้ยอีจีนเกช่วยด้วย เออ
โอ้
ว้า ตาย เอามันนี่มึงอีจีนเกอ่ะ อีห้องเกน่ะ
จะไปไหน
โดนได้อีอะ
จะไปไหนจะไปไหน
ห้องเกตายเวอร์ นี่ตัวปลอมเนาะเทียบไม่ติด
เตรียมไฟไหม้แน่พวกมึง
นี่อีพว
กระทากลับมาอีกแล้ว
กเด็กแว้นน่ะเด็กกวนตีนเนี่ยโดนกูแน่นะ
นี่แน่
โอ้
เอ้ย
เฮ้ยอีเด็กเวทอยู่ไหนวะ
เฮ้ย
มันไม่โดนเลย แว่ แว่
เตี้ยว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 
เฮ้ยเฮ้ย
ทำไรอ่ะ
เฮ้ยยูบิช
เผาเลยเผาเลยทำไร
บายบิช วอนตบนะวอนตบ เออมึงระวังว่าอีนี่วอนตบหัวหี เออ ลงมาเลยนะน้อง
ลา โอ้
เออ
โอ้
<laughs> เฮ้ยอีชั่ว วันนี้ยา เออ
อ๋อ
เออ เฮ้ยใครตายวะ โอ้ยอีกระต๊อบ
ไม่รอด ใครปล่อยขี้ตรงนี้
อีสตอมน่ารำคาญมาก สักทีเหอะ โอ้โอ้ บายเบส มึงดู Storm มึงดู Storm ทำ โอ้ Storm โอ้ย โอ้ย อี Storm ให้กูเล่นตัวที่ทำแบบมึงได้บ้างนะกูจะเอามึงให้ตายดิยา อีไฮแฟชั่นเนี่ยชื่อเฮียอะไรก็ไม่รู้เนี่ย อีไฮฟูเนี่ยอีพอสม <laughs>
อาฟู
โอ้ยเนาะ
อีพอสักฟอกอีหรอ
ลมตดเนี่ยแกได้กินอะไรมา
นี่มึงนี่มันจะตายแล้วอี Storm มาอีกระต๊อบเนี่ย
ถึงพัตลูน
โอ้ย
ไม่ได้
อีชั่วไม่โดนเฮียเลยเลย
กดด้วยยืน
สกิบิดี้ดอม <laughs> ชื่อมันอะ
ดีดับดับดับแย่แย่
กูขำน้ำตาไหลเลยอีฮะคลิปเนี้ย
เฮ้ย
อ๋อ
นี่มันอะไร
ชัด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 โอ้ยเลิกชัดได้ราชนีโอ
มึงอีไฮฟูนี่ผงซักฟอกอะดูดิ อีไฮฟูอีผงซักฟอก
อะไรวะ
เลิกชัดได้ราชนีโอ ดีเนี่ยน่ารำคาญโอ้ย
เฮ้ยมันไปแล้วอีกระตอมอีกระต๊อบเนี่ยอีกระต๊อบไม่ใช่เอออันนี้เป็นแคนโบเดียเหรอชื่อแปลกๆ เฮ้ย อะไรวะ
ไม่เลย
เฮ้ย แม่ง
ว่าเดี๋ยวนี้ไอรอนแมนเขาบินได้อันนั้นเลยเหรอตอนบินแล้วเหรอ อะไรน้อง เอา
อะไรน้องเกิดใหม่แล้ว
ทำ
น้องงงอ่ะพี่งงเลยจ้ะน้องจ๋า เออโดนไปดีอีควาย แลกกันไปละ เออนี่เอออีโอ
โอ้ทำผิดคน
เฮ้ยเป็นไรวะ
ทำอะไรอ่ะ
มีการคู่ บายเบส
นกไก่โดนแล้ว
สู้กับสตอมอยู่
อย่านะ
กาหยีฉันไปเลย โอ้โหย
จะเอาปะล่ะอีเหี้ย มาสิ ลูกวันนะลูกวันนะเหอะ
โอ้โอ้โอ้
นี่เนี่ยกูพักหัวกระเด็นเลยนี่
โอ้ยไอรอนแมนยิงอ่ะแม่นะ
<laughs> นี่เนี่ยมึงก็โดนไปหน่อย
โอ๊ย หยุดนะแอมเบอร์เลยลี่
ยิงอยู่นั่นหรอก
อีควาย <laughs> เดี๋ยวกูพักไป <laughs> มาสิ
ไอรอนแมนจำไปได้นะ
มึงมาป่านั้นอ่ะ <laughs> อีควาย
ไอรอนแมนไอรอนแมนไอรอนแมนเหรอไอรอนแมนเหรอ เดี๋ยวมึงเจอไอรอนเกิร์ล
ไอรอนบิช
เอายังไงจะเอายังไง จะไงไหนพูด แลเข็มฉีดยาแม่เด้อ
แลกเข็มแม่เด้อ
แลเข็มฉีดยาแม่เด้อ
มันจะจบคลิปไม่ได้ โอเคก็จบไปแล้วทุกคนสำหรับอุ้ยฉากนี้สวยอะเขาถ่ายเก็บไว้ก่อนนะไปทำปกคลิป
เฮ้ยทำไมตายอ่ะทำไมมันแรงจังเลยอ่ะ
โอเคทุกคนก็จบไปนะสำหรับคลิปเล่น gameplay Marvel Omega นะแบบสุ่มวันนี้เราคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะทุกคนนะบ๊ายบาย